ดุเดือด นักรบดำไม่ยอมจบ ตาควายลุกเป็นไฟ ตบท้าระดมกำลังจะบุกชิงคืน สัญญาไร้ผลไม่บังคับเขมรถอนกำลัง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกปมความขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือ การตัดสินใจลงนามในข้อตกลงสันติภาพ ที่ถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง และสร้างความเดือดแค้นให้กับกลุ่มนักรบเก่าอย่างรุนแรงครับ
การเซ็นสัญญาถูกมองว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการทวงคืนพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผู้บรรยายและกลุ่มอดีตทหารพันจู่โจมค่ายปักธงชัย ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเคยรบและรักษาอธิปไตยจนเพื่อนร่วมรบ เสียชีวิตไปจำนวนมาก การมาเจอเหตุการณ์ที่เซ็นสันติภาพทั้งที่แผ่นดินไทยยังไม่คืนมาทำให้พวกเขารู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นมาก พวกเขาเชื่อว่าหลักการที่ถูกต้องคือ ต้องส่งกำลังเข้าถล่มโจมตีให้ยึดได้แบตเสร็จเด็ดขาดก่อน จึงจะมีการตกลงใดๆ
แล้วการลงนามนี้มีความบกพร่องทางกฎหมายหรือช่องโหว่ใดบ้าง ที่ทำให้อำนาจในการบังคับให้กัมพูชาถอนกำลังออกจากพื้นที่พิพาทไม่มีผลคะ
ความบกพร่องที่สำคัญที่สุดคือ ในสัญญานั้นไม่ได้บอกเลยว่ากัมพูชาจะต้องถอนกำลังออกไป และไม่ได้มีการเจาะจงให้กัมพูชาถอนกำลังออกจากแผ่นดินไทย หรือออกจากปราสาทตาควาย การที่สัญญาขาดข้อกำหนดนี้ทำให้แม้จะมีความตกลงแล้ว แต่ผืนแผ่นดินไทยเช่น ปราสาทตาควาย บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ช่องบก ช่องอ่อนม้า ก็ยังไม่ถูกคืนกลับมา และไม่มีการรับประกันว่าจะได้คืนในอนาคต
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้งคือเรื่องของแผนที่มาตราส่วน
ครับ
อดีตทหารยืนยันให้ใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น เท่านั้นในการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผู้บรรยายยืนยันว่าการใช้มาตราส่วนนี้จะสามารถยึดพื้นที่แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วคืนมาได้ แต่ในทางกลับกัน การเซ็นสัญญาโดยที่ยังไม่ได้รับพื้นที่คืนนั้น มีความเสี่ยงสูง เพราะในแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน พื้นที่พิพาทเหล่านั้นจะอยู่ในเขตของกัมพูชา ดังนั้นหากไม่มีการใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น เป็นหลักในการตกลง และไม่มีการใช้กำลังยึดคืนพื้นที่ก่อน การเซ็นสัญญาจะยิ่งทำให้อุปสรรคในการทวงคืนพื้นที่เพิ่มขึ้น
แล้วสัญญาณเตือนหรือธงแดงหรือว่า red flags ใดที่บ่งชี้ว่า กัมพูชาอาจไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพค่ะ
กลุ่มนักรบเก่ามีความเชื่อที่หนักแน่นว่าสัญญาดังกล่าวเป็นเพียงเส้นไปลมลมแรงๆ เพราะเขมรมันไม่ปฏิบัติตามอยู่แล้ว หลักฐานที่ถูกยกมาสนับสนุนความเชื่อนี้คือ สถานการณ์ปัจจุบันที่เขมรยังคงประชิดแนวชายแดนไทยตลอดแนว โดยยังมีกำลังทหาร รถถัง และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อยู่เต็มพื้นที่ ผู้บรรยายจึงเสนอว่าเราไม่ควรให้ความสำคัญกับสัญญาใดๆ แต่ควรเปลี่ยนไปใช้กำลังเข้าโจมตีเพื่อยึดพื้นที่กลับมาให้ได้
ความเดือดแค้นนำไปสู่ข้อเสนอที่รุนแรง และมีประเด็นทางศีลธรรมและความเสี่ยงระการใช้กำลังทหารโดยอดีตนักรบสูงวัยเพื่อรบครั้งสุดท้าย เป็นการกระทำที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ในแง่ของความเสี่ยงต่อชีวิตและความมั่นคงของชาติค่ะ
อดีตทหารพันจู่โจมค่ายปักธงชัยจำนวนมาก อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อแสดงความจำนงว่าอยากจะไปรบครั้งสุดท้าย เพื่อเอาผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมา พวกเขาพร้อมที่จะยอมตายเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทย กลุ่มนี้มีความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง หากทางกองทัพไม่ต้องการเสียกำลังพล พวกเขาก็พร้อมที่จะถูกเรียกใช้เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่และยึดปราสาทตาควายคืนมาได้ โดยขอแค่มีคำสั่งมาเท่านั้น พวกเขายืนยันว่าสามารถใช้บังกะโรตอร์ปิโด ในการทำลายสนามทุ่นระเบิดด้านหน้าได้
แล้วคำกล่าวของอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยประกาศว่าจะไม่ยอมเสียแม้แต่หนึ่งตารางเซนติเมตร มีความขัดแย้งกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ปราสาทตาควาย ยังไม่ถูกทวงคืนมาอย่างไรคะ
คำกล่าวนี้ถูกนำมาเปรียบเทียบกับความจริงที่เกิดขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการรักษาคำมั่นสัญญา และอธิปไตยของชาติ เพราะในสถานการณ์ปัจจุบัน ผืนแผ่นดินไทยที่ยังคงเป็นปัญหา เช่น ปราสาทตาควาย บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ช่องบก และช่องออนม้า ก็ยังไม่ได้รับการคืนกลับมา
ผู้บรรยายมองว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดที่ต้องบรรลุ คือการได้ผืนแผ่นดินกลับคืนมาอย่างแท้จริง
หากใช้กำลังเข้าโจมตีตามข้อเรียกร้องของนักรบเก่า และกัมพูชายอมถอนอาวุธ และกำลังพลกลับไปจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ไทยจะได้คือการได้ผืนแผ่นดินกลับคืนมาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผู้บรรยายมองว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ หนึ่ง เราได้แผ่นดินไทยกลับคืนมาหรือไม่ สอง เราได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาหรือไม่ สาม เราได้พื้นที่อื่น ๆ ที่มีปัญหากลับคืนมาหรือไม่ เนื่องจากสัญญาที่เซ็นไปไม่ได้ระบุคันถอนกำลังออกจากพื้นที่ ดังนั้นการใช้กำลังเข้าโจมตีเพื่อยึดพื้นที่ตามแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น และให้ได้มาซึ่งพื้นที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด จึงเป็นความต้องการเดียวที่สามารถรับประกันการได้ผืนแผ่นดินกลับคืนมาอย่างแท้จริง
สำหรับวันนี้เราก็ได้วิเคราะห์เจาะลึกความเดือดแค้นของนักรบเก่า ต่อการลงนามสงบศึก และความจำเป็นในการทวงคืนอธิปไตยไปแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะครับ เราสองคนสวัสดีครับ